สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเรียนรู้ภาษาไทยง่ายๆ บายครูอ้อนนะคะ มาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา แม่กบค่ะ แม่กบ แม่กล แม่กด มีตัวสะกดหลายตัว แต่ออกเสียงเหมือนตัวสะกดตัวเดียวกัน ในวันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับมาตราตัวสะกดแม่กบค่ะ มีตัวสะกดทั้งหมดห้าตัวนะคะเด็กๆ บอใบไม้ค่ะ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาค่ะ ทั้งห้าตัวนี้นะคะ ออกเสียงเหมือนบอใบไม้เป็นตัวสะกดค่ะ ตัวอย่างคำแรกนะคะ ยีราฟ ยีราฟ คำนี้ใช้ฟอฟันเป็นตัวสะกด อ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้สะกดนะคะเด็กๆ ลาบ ลาบ คำนี้ใช้พอสำเภาเป็นตัวสะกดนะคะ แต่เวลาอ่านอ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้สะกด คำว่าลาภที่ใช้พอสำเภาสะกด มีความหมายถึงโชคลาภ ส่วนคำว่าลาบที่ออกเสียงเป็นบอใบไม้สะกด อาจจะหมายถึงอาหารชนิดหนึ่งนะคะ ออกเสียงเหมือนกันเลย ทัพพี ทัพพี คำนี้ใช้พอพานเป็นตัวสะกด อ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้สะกดค่ะเด็กๆ ลิปสติก ลิปสติก ใช้ปอปลาเป็นตัวสะกด อ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ นอกจากคำที่คุณครูยกตัวอย่างแล้ว เราลองมาอ่านคำที่เป็นแม่กบนะคะเด็กๆ บาป บาป สุภาพ สุภาพ กราฟ กราฟ อพยพ อพยพ เทป เทป รูปภาพ รูปภาพ บุปผา บุปผา ปรารภ ปรารภ ทะเลสาบ ทะเลสาบ ลพบุรี ลพบุรี สรุป สรุป เคารพ เคารพ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่กบไปพอสมควร เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนวันนี้นะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สู้ๆนะคะเด็กๆ